สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ BetFlix เก้าสิบเอ็ด นะเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ก็คือเกม Jack Frost Infinity Rich นั่นเพื่อนนะเออ Jack Frost Winter นะเพื่อนของค่าย PG เหมือนเดิมครับผม ก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ มา สวย เฮ้ย อย่าบอกนะเข้าฟรี ผมเริ่มต้นที่ bet สามร้อยนะเพื่อนนะ แจ่มบ้าวฮะ เข้าฟรีไปแล้วฮะสี่ตัวไปเลยเพื่อนสี่ตัวไปเลยเพื่อน ขอห้าตัวไปเลยไปเลยเพื่อนห้าตัวไปเลยเพื่อน โอ้พระเจ้าใครเคยได้ห้าตัววะเนี่ย โอ้โหห้าตัวครั้งแรกในชีวิตครับเพื่อนๆครับไปฮะเออสิบสี่ฟรีนะ จะสักเท่าไหร่กันเชียวนั้นเพื่อนนะ สวย ตัววายอืมสองร้อยหนึ่งว่ะเฮ้ย แต่ว่าตัวคูณยังไม่มีว่ะเฮ้ย ยังไง ขอไหลหน่อยดิแรกๆอะเออเก็บตัวคูณไปสวยแจ่มว้าว นกฮูกฮะนกฮูกสวยครับผม ไม่ได้วะทำไมไม่ได้วะสองพันแปดร้อยแปดสิบครับผม ยังไง โอ้โห เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บสวยดีครับผมเออเลขเก้ามาสวย ยังไงดีครับผม โอ้โห บวกตัว วายด้วยฮะแจ่มๆครับผม ยังไงเออหือตัว วาย แล้วก็ตัวคูณสามรอบฮะสามอันฮะเพื่อนนะไม่ใช่สามรอบครับผม ยังไงอู้ตัวคูณมาอีกแล้วครับผมคูณสิบเอ็ดฮะสี่ร้อยแปดสิบคูณสิบเอ็ดครับเพื่อนครับโอ้โหห้าพันสองยังไม่ถึงรางวัลก้อนโตเลยเฮ้ย bet สามร้อยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยมาดิขอหนักๆฮะอือฮือวายมาสองแถวแจ่มบ้าครับผม แจ่มบ้าอย่างนี้อู้หูคูณแล้วก็ทั้งนกฮูกทั้งก้อนน้ำแข็งนั้นเพื่อนนะยังไงฮะตัววายมาดี มาดีตัววายมาอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหโคตรแจ่มโคตรแจ่มครับผมยังไงฮะอือนกฮูกมาอีกแล้วครับผมแล้วคูณสิบเก้าแล้วฮะนะจุดจุดนี้ครับเพื่อนครับยังไหลต่อฮะตัวคูณเพิ่มมาอีกสองตัวคูณยี่สิบเอ็ดว่าไปว่าไปนะเพื่อนนะยังไงฮะมาอีกรอบหรือเปล่าโอ้โห สี่พันสองร้อยเก้าสิบ คูณยี่สิบสองช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับเพื่อนครับ โอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ย แปดสิบ เค ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าคิดเลขไม่ผิดนะเพื่อนนะโอ้โห เก้าสิบสี่ เค สามร้อยแปดสิบ ครับเพื่อนครับโอ้โหเลขกลมๆครับเพื่อนครับโอ้โหแต่หน้าไม่กลมนะฮะอืมยังไงตัว เอ มาอีกแล้วตัว เอ เพื่อนขอนกฮูกกับก้อนน้ำแข็งได้ป้าแบบเมื่อกี้นะเพื่อนนะโอ้โหตึงจัดเลยอะสี่ร้อยแปดสิบคูณยี่สิบห้าหวานเจี๊ยบไปอีกแล้วครับผมมาดีจัดเลยนะเพื่อนนะสวยงาม ห้าสิบสอง เค เน้นๆครับเพื่อนเพื่อนๆครับยังเหลืออีก free spin นะบอกเลยว่าแสนมาแล้วอ่ะแสนลั่นแล้วอ่ะบอกเลยว่าลั่นแล้วอ่ะเออแจ็คฟอร์ดอ่ะเอาดีเอาดีเออยังไงตัว เค ครับผมโอ้โหตัว เค ไม่มากันเพื่อนครับยังไงตัว วาย ตัว วาย สี่ร้อยแปดสิบคูณยี่สิบห้าอีกแล้วหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับเพื่อนๆครับโอ้โหอีกยี่สิบสอง เค เฮ้ยอีกยี่สิบ เค เฮ้ยไม่ใช่นะเพื่อนนะสิบสอง เค เฮ้ยถูกแล้วนะครับผมเอออีกสอง free spin สี่ร้อยยี่สิบคูณยี่สิบห้าครับผมหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับยังไงนกฮูกมาฮะโอ้โหหกร้อยคูณยี่สิบห้าครับผมโอ้ยเต็มกึดเต็มกึดครับผมโอ้โหสิบห้า เค เน้นๆครับผมตอนนี้อยู่ที่แสนห้าแล้วเพื่อนนะตึงจัดครับผมโอ้โหหมดไปแล้วครับผมสิบสอง free spin ห้าฟรีห้า scatter ห้าตัวเอาดิก็โอเคนะเราบวกมาที่แสนห้านั้นเพื่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า